สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาชิมมาแซ่บกับหวานๆนะคะ ทุกคน อ่าวันนี้นะคะเรามากิน อ่า ปีกไก่ทอดนะคะปีกไก่ทอดแล้วก็ อ่าเป็นแหนมทอดนะคะ ทุกคนอ่าโดยแหนมนี้นะคะทำมาจากอ่า เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเขาก็แล้วก็ผสมแป้งนะคะ แล้วก็เอาไป มีมีแบบกระเทียมนะคะแล้วก็เครื่องเคียงนะคะที่เขาเอาไปผสมนะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะเขาก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ เอาใส่ในถุงนะคะถุงพลาสติกนะคะแล้วก็จากนั้นเขาก็ เอา หนังกระติกนะคะมัดนะคะมัดแล้วก็ให้มันอยู่อย่างนั้นนะคะจนมันคล้ายๆกับว่ามันได้ที่แล้วนะคะเขาถึงเอาออกมาแล้วก็เหมือนเขาต้องแช่อยู่ในถังที่เป็นความเย็นนะคะทุกคนเพื่อจะไม่ให้มันเสียเพราะว่าถ้าเอาไว้นานมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากๆนะคะ จากนั้นเขาก็จะเอามาทอดนะคะมันก็จะมีรส เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะเค็มๆนะคะแล้วทีนี้นะคะเราก็ เอามากินนะคะทุกคนทอดแล้วก็เอามากินเนี่ย นะคะที่เรากินนะคะก็จะมีผักเครื่องเคียงนะคะก็จะเป็น อ่า ผักชีใบเลื่อยนะคะทุกคนเข้ากันมากเลยนะคะแล้วก็จะเป็นอ่าแตงกวานะคะแตงกวาเล็กนะคะก็เอามากินกับอ่า แหนมทอดเนี่ยเข้ากันดีมากๆเลยนะคะทุกคนอ่าแล้วก็จะมี พริกนะคะพริกขี้หนูนะคะก็ใครจะกินเพื่อเพราะว่า แหนมทอดมันจะออกรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะมันถ้ามีพริกขี้หนูเนี่ยมากัด จิ้มเข้าไปด้วยนะโอ้โหจะแบบสุดยอดมากเลยนะคะ มีผักอื่นด้วยก็จะดีนะคะทุกคนอาอาจจะเป็นแบบ ผักกะหล่ำปลีหรือว่าจะเป็นแบบว่า เป็น ผักอะไรอ่ะมันจะมีผักหลายชนิดนะคะสามารถกินนะคะคู่กันนะคะ กับ แหนมทอดแล้วก็ปีกไก่ทอดได้นะคะทุกคนสามารถกินได้นะคะทุกคน เอามาแหนมนะคะกินคู่กันได้นะคะก็ อันนี้นะคะเราก็เอามาคือนั่งกินเล่นนะคะก็แบบคุยกันกับเพื่อนกับใครแล้วก็เอามากินเป็นกับแกล้มอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะมันจะ มีรสชาติดีมากๆเลยนะคะอร่อยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเรากินไปคุยกันไปสนุกสนานนะคะอ่าดูนะคะอ่าผักชีใบเลื่อยนะคะต้นใหญ่มากเลยนะคะ อ่าแล้วทีนี้พอเรากินมันกินใบมันเนาะแล้วก็จะเหลือต้นอ่ะ เราก็สามารถเอาไปปลูกนะคะปลูกได้นะคะอ่ารากมันจะออกนะคะออกแล้วก็สามารถใบมันก็สามารถที่จะงอกออกมาได้อีกนะคะแล้วก็ สามารถเอาไปปลูกได้นะคะเรากินไม่หมดแล้วก็เอารากมันนะคะไปปลูกนะคะลงดินนะคะเราก็สามารถเอามากินได้อีกนะคะ ปีกไก่ทอดเนี่ยนะคะมันจะออกแบบ แข็งๆกรอบๆนะคะแต่ว่าเราก็กินได้นะคะทุกคนอร่อยมากเลยนะคะแบบว่าทำให้แบบกินไปแล้วก็ฟินมากเลยนะคะ ส่วนแหนมตัวนี้นะคะดูนะคะ แหนมทอดเนี่ย จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ แบบ กลมกล่อมมากเลยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ แล้วเราก็แบบ กัดพริกเข้าไปนะคะ แบบว่าเออแบบว่าแก้เลี่ยนนะคะ ก็คือที่กินพริกเข้าไปเนี่ยคือแก้เลี่ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบความมันนะคะ เพราะว่ามันมันทอดนะคะ ทั้งปีกไก่แล้วก็ทั้ง แหนมทอดนะคะ มันจะออกเลี่ยนๆหน่อยนะคะ กัดพริกเข้าไปสักนิดนึงนะคะ โอ้พริกนี่ เผ็ดสุดยอดเลยนะคะ ทุกคนโหกัดไปนิดเดียวเองนะคะ ถ้ากินเยอะกว่านั้น ท้องจางแน่ๆเลยนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะทุกคน เป็นอะไรที่สุดยอดนะคะอันนี้ก็เราก็ซื้อน้ำมากินเพราะว่า มันก็จะเข้ากันดีมากเลยนะคะ เป็น อร่อยค่ะทุกคนบ๊ายบาย